ข้าวไข่เจียวกับหมูแดงนะครับนี่ pork chop แฮมแล้วก็ไข่ดาว จูผาเปาขนมปังหน้าหมูทอด อร่อยมาก ได้เวลาอาหารกลางวันนะครับ เดี๋ยวเราเด้งพาไปทานอาหารนะฮะที่ร้านไฟเก๋ตรงนี้นะครับ จะเป็นร้านอาหาร local นะครับ แล้วก็เป็นร้านที่นิยมมากๆของคนในหมู่บ้านนี้นะครับ ตามมาเลยครับ มื้อกลางวันวันนี้นะครับลุงเด้งป้าไก่อยู่ที่ร้านโหลวันไฟเก๋นะครับ เป็นร้านอาหาร local ท้องถิ่นของหมู่บ้านโคโลอานนะครับ เมนูนี้นะครับจะเป็นข้าวไข่เจียวกับหมูแดงนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ จานนี้นะครับราคาอยู่ที่ 33 เหรียญแค่นั้นเองนะครับ ไข่เจียวพัดบ้านเราเนี่ยจะเรียกว่าไข่ขยี้นะครับ แล้วก็จะมีหมูแดงแล้วก็จะมีซอสหรือว่าซีอิ๊วบางอย่างนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ชิม อร่อยมาก อันนี้คือ pork chop แฮม แล้วก็ไข่ดาวราดข้าวนะครับ จานนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 43 เหรียญนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตชิม pork chop กันนะ pork chop ดี เสิร์ฟมาพร้อมกับแฮมข้าวสวย ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานง่ายนะครับ 2 เมนูนี้นะฮะเด็กๆนี่ชอบแน่นอน และเมนูสุดท้ายของมื้อนี้นะครับ ก็คือ จูผาเปาหรือว่า ขนมปังหน้าหมูทอดเป็นแบบนี้นะครับ ราคาไม่ถูกไม่แพงครับ 24 เหรียญเองนะฮะ ตัวหมูอร่อยดี แต่ว่าถ้ากินขนมปังเนี่ยเรียกว่าจืดไปหน่อย อาจจะต้องมีตัวช่วยเป็นซีอิ๊วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ ผมเรียกว่าก็จืดไปหน่อย ดีขึ้น <laughs> สำหรับเพื่อนๆนะครับ นั่งรถมาเที่ยวหมู่บ้านโคโลอานนะครับ เดินชมรอบเมืองแล้วนะครับ แวะมาทานร้านนี้ได้นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับป้ายรถเมล์โอเค ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะ ก็มื้อนี้นะครับ 117 เหรียญนะครับ กับร้านอาหารบ้านๆ เมนูบ้านๆนะครับ แล้วก็รสชาติแบบบ้านๆนะครับ แต่ว่ารสชาติแบบเนี้ยนะฮะ คน local เนี่ยก็ชอบกันจริงๆจังๆเลย ดูสิ คนนั่งเต็มร้านเลยอะ